ไอคอนสยามแลนด์มาร์คระดับโลกริมแม่น้ำเจ้าพระยาตอกย้ำการเป็น Global Experience Destination จับมือ HEYONE สตูดิโออาร์ตทอยชื่อดังจากประเทศจีน เจ้าของลิขสิทธิ์คาแรคเตอร์ยอดนิยมอย่างโอไซ มิมิ เฟยา และอื่นๆ อีกมากมายค่ะ ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายของเล่นของสะสม ยกทัพคาแรคเตอร์สุดน่ารักมาจัดงาน HEYDAY PLAYLAND เปิด Pop-up Store ที่ใหญ่ที่สุดในไทย ให้แฟน ๆ ได้เลือกช็อปสินค้าพรีเมียม และของสะสมรุ่นล่าสุด พร้อมไฮไลท์เปิดตัวอาร์ตทอยรุ่นพิเศษครั้งแรกในโลก จัดเต็มกิจกรรมสุด exclusive มากมาย ท่ามกลางบรรยากาศสุดสนุกสดใสราวกับยกเอาสนามเด็กเล่นแห่งความสุขมาไว้ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ให้คนรักอาร์ตทอยได้เพลิดเพลินกับประสบการณ์สุดพิเศษระหว่างวันที่ สิบสอง กันยายน ถึง เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ริเวอร์พาร์คชั้น จี ไอคอนสยามค่ะ
เออก็ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่า HEYONE นี่เป็นครั้งแรกเนาะที่ HEYONE ได้เข้ามาไทยเลย แล้วก็เอ่อรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมงานนี้ แล้วก็รวมถึงได้ unbox ตัวกล่องจิวโจดีซีก็เป็นคอลเลคชันใหม่ของเขาด้วย ก็เพราะส่วนตัวผมชอบแบบเออเป็นภาษาจีนอยู่แล้วด้วย แล้วก็ตอนเด็กๆก็แบบไปอยู่จีนมานาน ก็เลยชอบชอบวัฒนธรรมจีนกันอุ้ยความน่ารักเหรอคือจริงๆผมยังไม่ได้แบบเดินดูทั่วนะครับ แต่ว่าแค่ตัวที่แบบอยู่ข้างหน้าหรือว่าแบบน้องๆที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยก็คือผมเคยเห็นมาอยู่แล้ว แต่แบบอาจจะแบบไม่ได้สะสมแบบเป็นชิ้นเป็นอันแบบตลอดเวลา แต่ว่า เอ่อพอมาได้เห็นก็น่ารักมากครับ แล้วก็รู้สึกว่าอยากเก็บเอาไว้ดูเล่นอินกับอาร์ตทอยคือผมส่วนตัวไม่ได้สะสมแบบสะสมต้องมีทุกชิ้นน่ะแต่รู้สึกว่าแค่มองว่าตัวไหนรู้สึกว่าเหมือนเราหรือว่าแบบรู้สึกว่าเอ่อเราเข้าใจเขาผมจะชอบสิ่งนั้นมากกว่า
ยังไงเราสัมผัสได้ยังไง
เออผมว่าอาร์ตทอยมันมีมันมีเขาเรียกว่าอย่างแบบเรื่องสีเรื่องดีไซน์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีด้านของเอ่อเขาเรียกว่า emotional เอ่อ connection บางอย่างที่เหมือนรูปภาพอะครับผมเป็นคนชอบแบบวาดภาพด้วยอะไรอย่างเงี้ยพอได้เห็นแบบ figure หรือว่าพอได้เห็นเอ่อน้องตัวไหนที่แบบรู้สึกว่าเราเข้าใจแบบเราคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกว่าเอ่อชอบเก็บเอาไว้ จริง ๆ ชอบแบบมีขนขนแต่จริงๆชอบแบบห้อยได้ครับผมรู้สึกว่าแบบมันเป็นมันเป็นเป็น prop อย่างหนึ่งแล้วก็เป็นเอ่อเป็นเฟอร์นิเจอร์อย่างหนึ่งสำหรับตัวผมแล้วกันดีใจมากเพราะก่อนหน้านี้แบบพอได้ไปต่างประเทศแล้วก็ไปเข้าช็อปเขาบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าถ้าเมืองไทยมีก็น่าจะอ่าน่าจะน่าตื่นเต้นครับแล้วก็น่าจะหลายๆคนน่าจะชอบเพราะว่าผมว่ามีหลายคอลเลกชันเลยที่ในเมืองไทยไม่มี แล้วพอเอ่อต้องบินไปต่างประเทศอย่างเงี้ยก็จะเข้าถึงยากนิดนึงครับแต่พอมาถึงไทยเลยก็อ่าตื่นเต้นเพราะผมคิดว่าคนไทยน่าจะชอบเยอะอ่าตอนนี้ผมก็อยู่ที่ HEYONE HEYLAND Playday นะครับผมก็เอ่ออยู่อยู่ถึง เก้า ตุลาชั้น G ไอคอนสยามอ่า ริเวอร์พาร์คครับผมก็มาแวะกันมาดูกันได้เยอะๆครับ
ครับผมก็สำรวจเรียบร้อยครับผมถ่ายต้องถ่ายรูปอะไรเรียบร้อยครับก็น่ารักมากๆครับเป็นเป็นแบบเอ่อ feel collection ใหม่แล้วก็เป็น exclusive collection ของ HEYONE ด้วยครับผมคือจริงๆอ่ะถ้าเกิดถ้าเกิดจะพูดแบบตรงๆเลยคือผมอ่ะผมรู้สึกว่าผมผมได้เพิ่งเข้าวงการได้ไม่นาน แต่ว่าหลังๆก็เริ่มก็เริ่มแบบเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆใช่มันเริ่มบานปลายขึ้นเรื่อยๆเริ่มเพิ่มพูนเริ่มจากตัวเล็กไปพันเปอร์เซ็นต์ไปใหญ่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 ขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆครับผมตอนนี้ก็เลยเหมือน
บานปลายเหรอ
พอพองานนี้ติดต่อมาก็เลยอยากอยากอยากจะมาลองดูเหมือนกันว่าแบบน้องๆเป็นยังไงบ้างอะไร
เอาใจเลย
เอาเอาตามใจเลยจริงๆ ใช่คือแบบเราอ่ะเราอ่ะก็จะชอบแบบ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตามตามอารมณ์ของเราไปเรื่อยๆครับผมตอนตอนนี้นะแต่ว่าส่วนส่วนมากก็จะชอบเป็นแบบพวกเวลาเขาไป collab กับตัวที่เรารู้จักอยู่แล้วการ์ตูนการ์ตูนอะไรที่เราแบบเคยชอบดูตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยคือถามว่าเก็บขนาดนั้นไหมก็ก็ไม่แต่ว่าถ้าเกิดตัวไหนที่เราชอบจริงๆอ่ะเราเราก็หาพยายามหาตัว secret อะไรอย่างเงี้ยให้ได้ ซึ่งก็แบบก็มีอยู่หลายตัวแล้วเหมือนกันที่เราแบบหาหาได้มาอะไรอย่างเงี้ยครับผมเอ้ยผมได้ตัว secret ค่อนข้างบ่อยนะแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่ามันมันก็ต้องซื้อแบบ ทั้ง ทั้งแพ็คไง
ซื้อยก
ซื้อซื้อซื้อยกบล็อกมันก็ต้องแบบ ก็ต้องได้บ้างแหละอะไรอย่างเงี้ย
มันคือการลงทุนเหรอ
ใช่มันคือการลงทุนนะจริงๆผมชอบเป็น figure เพราะว่าเราอ่ะเราเราจะชอบเอาไปตั้งเป็น
โมเดลเนี่ย
ใช่เราอ่ะจะมีเหมือนแบบ ตอนนี้ก็ก็จะมีตู้อยู่อยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยเป็นตู้กระจกที่เราซื้อมาใช่ก็จะค่อยๆค่อยๆแบบเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะครับผมก็ฝากทุกคนนะครับผมก็อยู่เนี่ยอยู่ตอนนี้นะครับผมที่ River Park ชั้น G ไอคอนสยามครับผมก็มากันได้ตั้งแต่วันนี้เลยจนถึงวันที่ เก้า ตุลาคมเลยครับผมก็อยากให้ถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบหรือว่าแวะแวะมาแถวนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ลองลองมาดูกันน่ารักดีครับ